ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมิน นายคณาณัชภูมิภูขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำโคกสูง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง โรงเรียนบ้านคำโคกสูง ขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วย เค เค เอส Model K Knowledge รู้จักผู้เรียน หลักสูตร กระบวนการวัดและประเมินผล K Kindness มีคุณธรรม มีความเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจ และมีความเมตตากรุณา S Skill ฝึกฝนให้ผู้เรียนมีทักษะทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เค เค เอส Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม นำพัฒนาโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ มาปฏิบัติ มุ่งสู่ความสำเร็จ โดยการจัดการด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่ม พัฒนาภารกิจในสถานศึกษา โดยการจัดประชุมภาคีเครือข่าย เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน โดยผ่านการตรวจสอบ และเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และมีการดำเนินการตามแผนอย่างมีคุณภาพ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมคณะครูเพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยครูนำหลักสูตรไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการนิเทศติดตาม ประเมินการใช้หลักสูตร และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ได้ริเริ่มพัฒนา โดยเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ผลิตสื่อใช้เอง และเตรียมแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน พร้อมทั้งออกแบบเครื่องมือ วัดผล ประเมินผลผู้เรียน สนับสนุนให้ครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ตามแผน มีเครื่องมือในการวัดผล ประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ริเริ่มพัฒนา การดำเนินการพัฒนางานต่างๆ ตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู ผลิตสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามมาตรฐานที่หลักสูตรกำหนด มีการติดตาม ประเมินผล รายงานผล และนำไปปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนา วางแผนการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีปฏิทิน การนิเทศชั้นเรียน แบบนิเทศการจัดการเรียนการสอนที่ชัดเจน และสร้างชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หลังการนิเทศชั้นเรียน และมีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครูได้รับการนิเทศ การจัดการเรียนการสอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นรูปธรรม การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่ม พัฒนา ศึกษา วิเคราะห์ และจัดทำวิจัย เพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งในชั้นเรียน และในระดับสถานศึกษา โดยเป็นผู้นำ ร่วมวิเคราะห์ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา คู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ในด้านพฤติกรรม ด้านการเรียน ด้านทุนการศึกษา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือ แก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการคัดกรอง และวิเคราะห์การคัดกรอง การอ่าน การเขียน การคิดเลขเป็น ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านคำโคกสูง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านคำโคกสูง มีนวัตกรรม เค เค เอส Model ในการบริหารจัดการสถานศึกษา การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการริเริ่ม พัฒนาการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรม ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เช่น การได้รับรางวัล ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน สาม รายการ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ ประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติ ชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันรำวงมาตรฐานชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม และ สาม รางวัลเหรียญทอง การประดิษฐ์ของเล่น จากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภท เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในสถานศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาประถมวัย โดยการจัดการเรียนรู้ปฐมวัยตามแนวคิด High Scope High Scope เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการเรียนรู้แบบลงมือทำ ผ่านมุมเล่นที่หลากหลาย ด้วยสื่อ และกิจกรรมที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก และการแก้ปัญหาอย่างกระตือรือร้น โดยการให้โอกาสเด็กเป็นผู้ริเริ่ม การเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆอย่างอิสระ โดยใช้หลักปฏิบัติ สาม ประการ คือ หนึ่ง Plan การวางแผน เป็นการกำหนดแนวทางการปฏิบัติ สอง Do การปฏิบัติ คือการลงมือทำกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ สาม Review การทบทวน เด็กๆ จะเล่าถึงผลงานที่ตนเองได้ลงมือทำ เพื่อทบทวนว่าตนเองนั้นได้ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้หรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร การทบทวนจุดประสงค์ที่แท้จริง ดังนั้น การเรียนรู้แบบ High Scope ถือเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ เพราะเน้นให้การพัฒนาศักยภาพของเด็กอย่างแท้จริง และการที่เด็กได้ทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ย่อมสร้างความภาคภูมิใจเมื่อทำสำเร็จ และฝึกให้เด็กได้เป็นคนกล้าคิด กล้าทำ มีความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้การทำงานอย่างเป็นระบบ ขั้นตอน และเรียนรู้ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน อย่างเป็นรูปธรรม นำสู่การพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านคำโคกสูง การออกแบบ รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ครั้งนี้ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาบูรณาการกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำหลัก สอง สาม สี่ ซึ่งหมายถึง สอง เงื่อนไข ประกอบด้วย ความรู้ คู่คุณธรรม สาม หลักการประกอบด้วย ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี สี่ มิติประกอบด้วย วัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อเป็นหลักป้องกันให้กับผู้เรียนในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ จึงตั้งชื่อว่า การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรม และสร้างพื้นฐานความคิดให้กับผู้เรียนอย่างเป็นเหตุเป็นผล และเป็นระบบที่มีภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่ว่าจะวิกฤตใด ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างพอเพียง ผ่านฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหมูป่า ฐานการเรียนรู้การปลูกเมลอน ฐานการเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิก ฐานการเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ ฐานการเรียนรู้ศีล สมาธิ ปัญญา ฐานการเรียนรู้จิตอาสา และฐานการเรียนรู้สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนบ้านคำโคกสูง เป็นต้น องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาทุกจุดเน้น ผลงานที่โดดเด่นคือ การขับเคลื่อน การนำผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การวัดและประเมินผลในชั้นเรียน พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการนำผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อนำเสนอในระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือ ปฏิบัติ ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัย ตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของสังคมอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง